เพื่อนๆคิดว่าจุดอ่อนของการที่ถูกแฮกเกอร์โจมตีนั้นคืออะไร วันนี้นะครับผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังฮะ ท่านบอกว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศนะฮะต่างก็มองเหมือนกันนะครับว่าช่องโหว่ช่องว่างที่แท้จริงแล้วที่ถูกโจมตีได้ง่ายๆสำหรับแฮกเกอร์นั่นก็คือ มนุษย์ครับ มนุษย์กลายเป็นจุดอ่อนที่แฮกเกอร์สามารถที่จะเจาะเข้ามาได้ แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะมาฟังบทวิเคราะห์นะครับผมอ้างอิง จากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจแล้วกันนะครับ ได้มีการเขียนบทความมาดีมากฮะ เอ่อ คือ การป้องกันภัยทางไซเบอร์เนี่ยทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามันสำคัญมากนะฮะเพราะอะไรฮะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นแฮกเกอร์เองสามารถที่จะโจมตีไปเอาข้อมูลส่วนบุคคล ยิ่งถ้าเกิดเจาะระบบในส่วนของธนาคารได้แล้วเนี่ยโอ้โห เกิดความเสียหายมากเลยนะครับ ดังนั้นนะฝั่งคนที่จะถูกจ้องโจมตีเนี่ยนะ ทางเราแล้วกัน นะครับคุณต้องป้องกันอย่างเต็มที่หาผู้เชี่ยวชาญมาคอยดูแลระบบ Security เนี่ยทางไซเบอร์ นะเพราะว่าในส่วนของแฮกเกอร์เองก็จะมีการทดลองหาช่องโจมตีเจาะระบบของเราเนี่ยไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่าเมื่อไหร่ครับเพียงแค่ครั้งเดียวนะ สามารถหลุดเข้ามาในระบบเราได้นะ แฮกเกอร์นี่สามารถสร้างความเสียหายกับเราได้อย่างมหาศาลเลยอย่างที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันครับแฮกเกอร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับคือกลุ่มขององค์กรอาชญากรรมครับ มีวัตถุประสงค์หลักในการหาเงินเลย นะที่เราเจอเนี่ยพวกขบวนการ call center มีการแตกลายเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆนานา รู้แล้วเขาก็ได้ข้อมูลมาจากคนนี่แหละครับเอาไปขาย กับกลุ่มหนึ่งคือว่าเป็นองค์กรระดับประเทศครับในการสนับสนุนนะฮะต่อต้านจะเรียกว่านักรบไซเบอร์ครับ มีเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์นั่นเอง นะฮะ บรรดาแฮกเกอร์ครับเขาจะรู้ว่าคนเป็นประตูในการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ และก็คนก็เป็น ช่องโหว่ ที่อ่อนที่สุดเลยว่าอย่างนั้น เพราะว่าคนถูกปลุกปั่นทางอารมณ์ได้ครับ หลักจิตวิทยานะครับที่แฮกเกอร์นำมาใช้ได้แก่การสร้างความวิตกกังวล ความกลัว ความโลภความอยากรู้อยากเห็น การให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชาหรือว่าความปรารถนาดีนะครับที่อยากจะช่วยเหลือ ผู้อื่นนะฮะ ดังนั้นนะฮะ เราจะเห็นนะภายในวันที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมพยายามทำคลิปมาเตือนบ่อยๆภัยจาก call center แอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายกระบวนการส่ง เอส เอ็ม เอส และอื่นๆอีกมากมายครับพวกนี้ล้วนแล้วได้ข้อมูลมาและเอามาลวงผู้คนครับ แล้วได้ผลตลอดเลย วันวันหนึ่งมีผู้เสียหายนี่เยอะมากครับ หลักร้อยขึ้นนะฮะ นี่การโจมตีคู่ค้าทางธุรกิจนะฮะตรงนี้อยากจะให้ระวังไว้เป็นไม่ได้คุณมีเม็ดเงินเนี่ยคุณก็พยายาม หานักรบไซเบอร์เนี่ยมาคอยดูแลระบบของคุณ ไม่อย่างนั้นแล้วนะฮะจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาลอย่างที่ผมเน้นย้ำเอาไว้ นะฮะทีนี้นี่ที่บอกว่ามนุษย์เป็นจุดอ่อนเป็นช่องโหว่คืออะไรฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันจะมีนี่ไง phishing email ครับ phishing เคยอธิบายบ่อยๆว่ามันเป็นเหมือนเว็บไซต์ฮะเลียนแบบ เลียนแบบไปกับเว็บไซต์จริงอาจจะบิดไปเพียงแค่ตัวเดียวนะ สองตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย บิดไปนิดเดียว นั้นต้องสังเกตดีๆครับ ยู อาร์ แอล ทุกวันนี้ครับ นะคุณต้องสังเกตทุกตัวอักษรนะครับคุณจะผ่านเลยไป ไม่อย่างนั้นแล้ว ความเสียหายเกิดขึ้นแน่อะไรที่ให้เราไปกรอกเนี่ยหยุดฮะไม่ต้องกรอกแล้วนะครับ นะฮะเพราะหลายคนเนี่ยพลาดท่าจากการที่ไปกรอกข้อมูลนั่นเอง นะครับส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาดูครับเผื่อว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านเทคโนโลยีนะครับติดตามผมอยู่นะแลกเปลี่ยนกันนะครับ